ไมล์เพียง แปดพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองเป็นเทานมสีใหม่ของเขาเลย และเจ้ามินิตัวนี้นะครับไม่ใช่มินิอีกต่อไป เพราะสามารถขนของได้เยอะเลย เหลือพื้นที่เท้า เหลือพื้นที่เข่า เหลือพื้นที่หัว แค่นี้ก็พอเพียงแล้วสำหรับรถที่เป็นแบบ สี่ถึงห้า ที่นั่งนะครับ สวัสดีครับ ผมพบกับแท็กจากเต็นท์รถคุณหญิงเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็มาพร้อมกับรถมินิที่ไม่มินิอีกต่อไปนะครับ นั่นก็คือเจ้า mini Countryman นั่นเองนะครับ ผมต้องบอกเลยว่าเป็นรถขวัญใจสาวๆหลายๆคนเลยนะครับ เป็นขวัญใจวัยรุ่นหลายๆคนเลยนะครับ เจ้า Countryman คันนี้นะครับที่เราไม่ได้มารีวิวเนี่ยจะเป็นตัว Countryman S High Trim หรือว่าเป็นตัวท็อปสุดของเขานั่นเองนะครับผมแล้วรถคันนี้มีดีมีเด่นอะไรราคาเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้กันเลยดีกว่านะครับ เริ่มต้นจากดีไซน์ก่อนเลย แน่นอนนะครับผมมินิเขาจะใช้ดีไซน์ที่ออกแบบมาเพื่อมินิโดยเฉพาะเลยเพราะว่าไม่มีใครทำดีไซน์ได้เหมือนเขามากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปทรงกระจังหน้านะครับผมที่ถ้าคุณไปดูรถมิสเตอร์บีนสมัยก่อนนะไอตัว Countryman คันนี้เนี่ยเขาเหมือนแค่ขยายไซส์รถมิสเตอร์บีนมาแค่นั้นเองนะครับผมดูเป็นเอกลักษณ์แน่นอน และได้เป็นไฟที่เป็นแบบ แอล อี ดี Daylight มาให้อีกด้วยนะครับผมบ่งบอกความใหม่นั่นเอง และข้างในนะครับคุณก็จะเห็นว่ามีโปรเจคเตอร์เลนส์นะครับผมเป็นไฟแบบตัวแก้วนะครับผมกระจกแก้วอะไรอย่างนี้นะครับผมดูค่อนข้างสวยงามเลย ข้างล่างกันชนนะครับก็จะได้เป็นกันชนแบบ High Trim High Trim สังเกตง่ายๆนะครับผมก็คือรูดักลมตรงนี้นะครับสองฝั่งนี้เนี่ยเขาจะเป็นสีเงินนั่นเองนะครับผมถ้าไม่ใช่สีเงินเนี่ยจะไม่ใช่ High Trim นะครับเครื่องยนต์คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด สองพัน ซีซี สี่ สูบนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง แรงม้านะครับ เป็นเครื่องเบนซินนะครับผมเป็นเบนซินเทอร์โบเลย และรถคันนี้นะครับจับคู่กับเกียร์ที่เป็นเกียร์ dual clutch เจ็ด speed มาให้อีกด้วยนะครับ ก็จะทำให้รถมินิคันนี้เนี่ยขับสนุกนะครับผมไม่แตกต่างจากรถมินิสมัยก่อนเลย เพราะว่าเราเคยขับมินิสมัยก่อนนะ character ของเขามันชัดเจนเลยมันเป็นรถแบบรถ อ่าคล้ายๆแบบอารมณ์แบบรถเล็กๆ ขับคล่องตัวว่องไวนะครับ เหมือนอารมณ์โกคาร์ทคันนี้ก็ยังให้ character นั้นอยู่นะครับผมและ รถคันนี้นะครับผมโดยที่ว่าเขาใช้เครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์ที่พัฒนา บี เอ็ม มาเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะทำให้อัตราการสิ้นเปลืองรถคันนี้ดีมากๆเลย เพราะจะอยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรเลยก็ว่าได้นะครับผมและรถคันนี้เนี่ยจะเป็นรถขับเคลื่อนล้อหน้านะครับอ่ะต่อมานะครับมาดูข้างๆเริ่มจากล้อแม็กรมดำสีตัดกับตัวสีเทาอันนี้แล้วเหลือเกินนะครับเป็นล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะครับผมก็จะเป็นลายแบบอารมณ์ใยแมงมุมนะครับผมดูค่อนข้างเท่เลยนะครับส่วนข้างๆนี้นะครับผมเริ่มต้นจากกระจกมองข้างตามสไตล์มินิเลยนะครับตัวนี้สามารถเปลี่ยนได้นะครับก็คันนี้เปลี่ยนเป็นธงยูเนียนแจ็คมานะครับผมตัดกับแบบสี monotone มาสีเฟี้ยวฟ้าวอยู่ตรงนี้ ดูสดใสดูสวยงามเลยนะครับผมรถคันนี้นะครับก็จะได้ trim ข้างบนนะครับเป็นสี two-tone เพราะว่าบนหลังคาเนี่ยจะเป็นสีดำเงานะครับข้างล่างนะครับผมจะเป็นสี เทานะครับเป็นเทานมสีใหม่ของเขาเลย แล้วก็ตัวโป่งล้อของเขานะครับจะใช้เป็นแบบสีดำตัดเข้าแบบลงตัวเลยนะครับรถคันนี้นะครับผมเป็นระบบ keyless เหมือนกันนะครับสามารถล็อกรถปลดล็อกรถโดยไม่ต้องใช้กุญแจก็สามารถทำได้เลย ที่บั้นท้ายของเรานะครับเริ่มจากตัวไฟก่อนเลยนะครับโดยที่ว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นตัวโฉมปัจจุบันแล้วนะครับไฟนี้มันจะมีความเท่มากๆเลย เพราะไฟตัวนี้เนี่ยจะได้ไฟที่เป็นแบบลายธง Union Jack มาให้ด้วยนะครับ ส่วนข้างท้ายนะครับผมก็จะได้ท่อแบบท่อคู่มาเป็นทรงแนวสปอร์ตเลยพร้อมกับ diffuser เล็กๆ ตรงนี้ที่เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับผมทำให้ตัวมิติที่มันตัดดำไปตัดเทาไปอย่างเงี้ยดูค่อนข้างลงตัวและสวยงามมากนะครับ ข้างหลังเปิดปิดนะครับเป็นแบบไฟฟ้านะครับผมสามารถกดเปิดปิด โดยที่ใช้ปลายนิ้วสัมผัสแค่นั้นเองนะครับและเจ้ามินิตัวนี้นะครับไม่ใช่มินิอีกต่อไป เพราะสามารถขนของได้เยอะเลยนะครับสามารถวางสัมภาระขนาดใหญ่นะครับหรือว่ากระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่เนี่ยซ้อนกัน สอง อันก็สามารถทำได้ หรือว่าถ้าเกิดคุณคิดว่ามันไม่พอก็พับเบาะมันลงไปได้เลยนะครับผมคันนี้นี่คือบอกเลยว่า จุแบบ เต็มเหยียดนะครับผมสำหรับใครๆที่หารถมินิที่เป็นสไตล์แบบครอบครัวนิดๆนะตัวนี้เนี่ยน่าสนใจกันเลย ภายในเริ่มต้นอย่างแรกเลยนะครับ ข้างในเนี่ยจะได้ trim แบบสีดำดำทุกที่เลยนะครับผมดูเคร่งขรึมเลยไม่ว่าจะเป็นตัวหนังนะครับเบาะเอยคอนโซลเอยจะเป็นสีดำหมดเลย และเบาะนี้นะครับจะเป็นเบาะแบบไฟฟ้าเต็มตัวด้วยนะครับเพราะว่าเป็นตัว High Trim นั่นเองนะครับส่วน trim ข้างในนะครับจะได้เป็นสีดำแบบ Black High Gloss นะครับก็จะเป็นดำเงา อันนี้ก็อาจจะเป็นข้อเสียนิดนึงขั้นผู้หญิงใครที่มีเล็บยาวๆก็ระวังหน่อยละกัน หรือว่าถ้าคนกลัวว่าจะเป็นรอยขนแมวอะไรอย่างนี้ติดฟิล์ม wrap ไปได้เลยนะครับผมข้างในนะครับแน่นอนโดดเด่นไปด้วยสี Ambient Light ที่สามารถปรับสีได้อันนี้เป็นกิมมิคของมินิตั้งแต่สมัยแบบยุคปี สองพันสิบ เลยก็ได้เป็นเจ้าแรกที่มี Ambient Light ที่ปรับแสงสีได้ข้างในเป็นรถคันแรก ๆ เลยก็ว่าได้นะครับผมส่วนหน้าจอของเขานะครับคันนี้ก็จะได้หน้าจอแบบแบบเต็มเลยนะครับผมซึ่งหน้าจอเต็มตัวนี้เนี่ยคุณสังเกตไหมว่ามันคลับคล้ายคลับคาอะไร คลับคล้ายคลับคากับรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู นั่นเองนะครับผมเพราะว่าตัว interface นะครับผมก็แทบจะใช้เป็นของ บี เอ็ม หมดเลย แค่เปลี่ยนตัวไอคอนให้มันเข้ากับตัวมินิมากขึ้น ก็คือไอคอนเนี่ยจะมีความน่ารักมากขึ้นนะครับ จะมีความทันสมัยมากขึ้นนั่นเองนะครับ ไม่ได้ดูแบบทื่อๆธรรมดาธรรมดา อันนี้ผมชอบในตัวมินิมากๆนะครับ แล้วพูดถึงเรื่องหน้าจอแล้วเครื่องเสียงของเขานะครับ โดยที่ว่ารถคันนี้เป็นตัว High Trim ก็จะได้เครื่องเสียงแบบ Harman Kardon มาให้อีกด้วยนะครับ พร้อมกับ Center Speaker นั่นเอง มาถึงหน้าจอเรือนไมล์ของเรานะครับ เห็นอย่างนี้นึกว่าจะเป็นดิจิตอลทั้งอัน เกือบจะทั้งอันนะครับ เพราะว่าส่วนตรงกลางเนี่ยจะเป็นดิจิตอล ขวากับซ้ายเนี่ยเรานึกว่าเป็นเกจแบบดิจิตอลแต่ที่จริงไม่ใช่นะครับ ผมเป็นเข็มนั่นเอง มี Head Up Display มาให้อีกด้วยนะครับ ส่วนพวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยแบบ Multi Function แบบใหม่นะครับผมนี่เป็นโลโก้แบบใหม่เลย แล้วก็มี Paddle Shift ให้เล่นอีกต่างหากด้วย แอร์ของเขาจะเป็นแอร์แบบ Auto Dual Climate Control นะครับ แยกอิสระซ้ายขวากันทีเดียวเลยนะครับผมอ่ะมาต่อกันที่ภายในครับผมนี่อย่างที่ผมบอกคือเป็นรถที่ไม่มินิอีกต่อไป เพราะว่าข้างหลังเนี่ยสามารถนั่งได้แบบสบายๆเลยนะครับผมผมตัวสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับผมแล้วก็ น้ำหนักอยู่ประมาณ เก้าสิบ นะครับ ก็สามารถนั่งได้แบบสบายๆเลย เหลือพื้นที่เท้า เหลือพื้นที่เข่า เหลือพื้นที่หัว แค่นี้ก็พอเพียงแล้วสำหรับรถที่เป็นแบบ สี่ถึงห้า ที่นั่งนะครับผม ส่วนข้างหลังนะครับมีแอร์มาให้นะครับ มีตัวชาร์จแบตที่เป็นแบบ ยู เอส บี Type C มาให้อีก สอง ช่องด้วย คุณไม่ต้องมาแย่งหน้าเลย ใช้ข้างหลังก็สามารถทำได้นะครับผม และอย่างที่ผมบอกคือรถคันนี้เนี่ยมี ambient มาให้รอบคันเลย ดูค่อนข้างสวยงามเลยนะครับผมสำหรับรถคันนี้ แล้ววัสดุเบาะนะครับก็จะเหมือนข้างหน้าเลยเป็นหนังนะครับผสมกับกำมะหยี่เล็ก ๆ น้อยๆอะไรอย่างนี้นะครับผมดูค่อนข้างเท่เลยเหมาะสำหรับวัยรุ่น เหมาะสำหรับวัยทำงานนะครับผมรถคันนี้มีเอกลักษณ์ มีความสวยมีความเท่ลงตัวมากเลยทีเดียว โอเคนะครับ จบไปแล้วสำหรับรีวิวเจ้า Mini Cooper S Countryman High Trim คันนี้นะครับผมแล้วต้องบอกเลยว่ารถคันนี้เนี่ยไมล์น้อยมากๆ เพราะไมล์เพียง แปดพัน กว่ากิโลเท่านั้นเอง และราคานะครับสบายกระเป๋านะครับไปประหยัดจากป้ายแดงอ่ะหลายแสนเลยนะครับ อยู่ที่ สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ คุณก็สามารถเป็นเจ้าของ Mini Countryman Cooper S High Trim คันนี้ไปใช้งานได้เลยนะครับผมสาวๆ คนไหนชอบสไตล์นี้นะครับ ลองมาดูได้เลยคันนี้สวยมากๆนะครับผมก็ฝากตรงนี้ไว้ด้วยละกัน และใครที่กำลังอยากจะหาที่ขายรถนะครับ ก็สามารถติดต่อมาหาเราได้เลยนะครับ ในช่องทางที่ผมแปะลิงก์เข้าไปให้นะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลากันไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ